ยาขัดเงานะคะ ยี่ห้อ PYRAMID นะคะ เนื้อของมันนะคะจะเป็นเนื้อสีขาวนะคะ เอาไว้ขัดเงานะคะ ซึ่งสามารถขัดเงารถแล้วก็ขัดเงามอเตอร์ไซค์ได้ค่ะ ก็จะเป็นยาขัดหยาบนะคะ เนื้อของมันจะเป็นสีส้มค่ะ สีส้มนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นยาขัดหยาบนะคะ เวลาใช้นะคะ ให้ลงตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้ยาขัดหยาบสีส้ม จากนั้นให้ลงตัวนี้ตามเลย ให้ลงตัวนี้ตามเลยนะคะ จะเป็นยาขัดเงานะคะ
สำหรับยาขัด PYRAMID ตัวนี้นะคะ จะเป็นยาขัดหยาบนะคะ เนื้อสีส้มนะคะสำหรับลบรอยขูดขีดรอยขนแมว รอยกระดาษทรายพันห้าร้อยขึ้นไปนะคะ รอยด่างคราบสกปรกฝังแน่นบนสีรถหรือพื้นผิวมันวาวต่อไปจะเป็นยาขัดเงานะคะ
นะคะ
จะเป็นเนื้อสีขาวนะคะ เนื้อละเอียดใช้สำหรับคราบสกปรกบางๆขัดละอองสีขัดแต่งชิ้นงานที่ต้องใช้ความละเอียดนะคะ
ขัด
ขัดพื้นสิวสีให้ดูเรียบเนียนยิ่งขึ้น
ลูกค้าสามารถเลือกซื้อได้ สามารถเลือกเป็นยาขัดหยาบตัวเดียวก็ได้ หรือว่าจะเป็นยาขัดเงาตัวเดียวก็ได้ หรือจะเป็นเซ็ตสองอันนี้เลยก็ได้ สามารถคลิกโปรโมชั่นเด็ดๆที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะ เราต้องซื้อแล้วนะ ต้องซื้อแล้วนะ